พระจันทร์ยิ่งดึกยิ่งสวยนะคะเนาะพระจันทร์ยิ่งดึกยิ่งสวยเลยนะคะ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์อ้าวมันมอง โอ้ยุงกัด ยุงกัดยุงกัดยุงกัด พระจันทร์เด่นเด่น ฮะ ไม่ได้เปลี่ยนปลั๊กไฟมา จะได้ พอสองชั่วโมงไหมล่ะ โอ้ย เฮ้ยสุดจะแบยากันยุงมาฉีด อยู่ไม่ได้แล้ว นี่ ตายทั้งคนทั้งยุงเลย คงไปกลับบ้านมั้งค่ะมันใกล้กัน เขาอาจจะกลับบ้านเขา นานๆทีได้มาแถวนี้เด้ เหรอ นะ ไปบัตรแพงไงบัตรแพงเงินบ่ บัตรร้อยสี่สิบเป็นบ่ไอายว่ามาขึ้น ค่าผ่านประตู ร้านแตกแน่นอนเลย แม่นออมแอมกับคนอุบล อันนั้นอีกเด้คนหนึ่งคนอุบล เอ๊ะชื่อหยังเหรอ ผู้ชายนั่นหมอลำผู้ชายนั่น ชื่อหยังเหรออ้ายฮะ ดู อยู่นี่นะอยู่อั่น อยู่อั่นสีไข่บ่ บ่แม่นบ่แม่นออมแอมรู้อยู่ หมอลำผู้ชายอีกคนหนึ่งนะอยู่บ้าน อยู่บ้านสีไข่เด้อยู่บ้านนาเยีย รูปหล่อๆน่ะคนขาวๆน้อยๆเด็กน้อยน่ะ คนอุบลคือกันตั่ว หมอลำผู้ชายคนหนึ่งอะชื่อหยังน้อ ณัฐชัยบ่หรืออิหยัง แม่นน้องนัทบ่ เห็นมื้อนั้นเห็นคลิปอ๋อมแอ๋มน่ะคือคุยกันอยู่ว่า พี่น้องอุบลเราฮะ <coughs> เฮ้ย ป๊าดยุงมันไม่กลัว ยุงมันไม่กลัวยากันยุงไหม เอายากันยุงมาฉีดยังวิ่งวิ่งเลยเนี่ย โอ้พระจันทร์สวยมากเลยนะคะพระจันทร์